คือต้องขอบคุณคุณครูตุลและครูเปรมเนาะที่แอร์จะบอกว่าครูแอร์เป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อสื่อ และครูแอร์เป็นคนที่ขี้เกียจทำสื่อมาก แล้วคุณครูตุลครูเปรมอ่ะออกแบบ Presentation ซึ่งเอามาจากเล่ม เล่มนี้ เล่มนี้เลย เล่มเขียวของเราเล่มแรกนะคะ เล่มแรกของเราแล้วก็เอามาย่อย แล้วก็เอามาทำให้มันแบบ มันไม่ใช่แค่ย่อย แต่เอามาแบบว่าเหมือนขยายความให้มันมากขึ้น เช่นคำว่าชอบ ไม่ชอบ ชอบไหม เห็นไหมคะ like dislike อย่างเงี้ยค่ะ ชอบไหม อันเนี้ยก็เป็น presentation ที่นักเรียนสามารถแบบมองแล้วอ่านผ่านได้ทันที และคุณครูก็สอนได้ด้วยว่า เออ เธอเนี่ย เมื่อเมื่อวานเมื่อวานที่ฉันสอนเธอไปอ่ะกะเพราหมูไข่ดาวมันเป็นแบบนี้นะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ ภาษาอังกฤษมันคืออันนี้ อย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นภาพมากขึ้นเห็นไหม